แฟนๆที่ติดตามความรักของคู่แกรนด์ กรณ์ภัสสรนะคะกับพระเอกหนุ่มนะคะกล้ามล่ำเด่นคุณ งามเนตรคงเศร้าไม่น้อยค่ะเมื่อทั้งสองคนได้เลิกลากันแล้วนะคะหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานร่วม 4 ปี ด้วยทัศนคติที่มันต่างกันเป้าหมายต่างกัน แน่นอนนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามปรับกันแล้วนะแต่มันก็ไปกันไม่รอดค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการแยกทางกันมาได้เกือบ 3 เดือนแล้วเราก็ยังไม่ได้เจอกัน แต่ว่าทุกวันเนี่ยยังโทรหาการพูดคุยกันอยู่นะ ส่วนในอนาคตนะคะจะมีโอกาสรีเทิร์นหรือไม่นั้นฝ่ายชายสัมภาษณ์ว่ายังไม่รู้ค่ะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่า ล่าสุดนะคะแกรนด์ กรณ์ภัสสรก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Twitter ส่วนตัวสั้นๆ ด้วยข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ซึ่งก็มีแฟนๆนะคะเข้าไปให้กำลังใจเธอกันเพียบเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ